นี่มันหลุมหลุมของไอ้บ้านั่น แน่นอน หูตาเปิดไว้ครับหลุมหายไปแล้วเหรอ หลุมหายไปแล้วครับ เอาละหูตาเปิดไว้ อย่างเงียบครับอย่างเงียบถ้าเราเงียบความกลัวจะครอบงำเราเพราะงั้นในเวลาไปต่อเรายังอยู่ห้อง เฮ้ยนานี้เฮ้ยอ่ะนานี้อ่ะอ่ะอือกระสุนหมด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  ไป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 อ่ะ เดี๋ยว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 
ฟังดูสนุกดีนี่
เดี๋ยว รีบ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  โอเค กระสุนหมดเฉยเลย เดี๋ยวก่อนนะ เอ็ม พี เจ็ด อ่ากด กดคลิกขวา กด เออ เออ โปรเจกต์เก้าโปรเจกต์เก้าศูนย์ ฮะ ฮะ
แตกตา แตก
ยอมยอมแล้ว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 
ตาอยู่ไหนวะ
เขาไม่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 เห็นเขาไม่เห็น ปา flashbang
Mobile Task Force Unit Epsilon
เมื่อกี้ปาเมื่อกี้ปา flashbang ไปเดี๋ยวก่อนนะ
eleven, designated Charlie thirteen, has entered the
เดี๋ยวก่อนนะ
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols
เออวันนี้วัน นี้
until an M T F squad reaches your destination.
เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้อ่า
Awaiting recontainment of two S C P subjects.
อ่ะ อ่า อืม อ่า อ่า กระสุนหมด อะไรกันเนี่ยลืม reload เองหรอกเหรอ ปะโถเอ้ย ปะโถเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะอ่ะอ่ะ หยุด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 เดี๋ยวกันอ่ะอ่ะ วิ่ง ปั๊บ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  ปึ๊บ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 แล้วก็ โอเค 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 นี่เปิดไม่ได้ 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 โอเค อ้า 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 อ้าเปิดเร็วเปิดเร็วเร็วเร็วสิ พอแล้วยอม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 แล้วยอมแล้ว
Five minutes later.
Entered the facility.
อื ม
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols.
ตอนนี้มีทหารสามคน น่าจะ
It was at this moment that he knew. He fucked up.